สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของสัดส่วนนะคะอ่ะให้นักเรียนนะมาดูสังเกตจากตารางนี้นะคะ สังเกตจากตารางนี้ A กับ B นะ ดูค่าแรกค่ะ คือ A เป็นหนึ่ง B จะเป็นห้านะคะ ให้นักเรียนคิดถึงการไปซื้อผักที่ตลาดอะไรเงี้ย สมมติว่าแม่ค้าค่ะขายผักกำละห้าบาท ถ้านักเรียนซื้อหนึ่งกรัมก็จะราคาห้าบาทถูกไหม แต่ว่าถ้านักเรียนซื้อสองกรัมนะคะสองกรัมก็คือจะต้องจ่ายเงินแม่ค้าสิบบาทนะคะ ถ้าซื้อสามกรัมกรัมละห้าบาทใช่ไหม ก็จะต้องจ่ายแม่ค้าสิบห้าบาทนะคะ ถ้าซื้อแม่ค้าสี่กรัมก็จะต้องจ่ายยี่สิบบาทนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเมื่อค่า A อะค่ะเพิ่มขึ้น ค่าของ B ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะ โอเค ก็คือเทียบง่ายๆกับเรื่องของการซื้อผักที่ตลาดนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้นะ ประโยคนะคะ ที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้นะคะ จะเรียกว่าสัดส่วน ทีนี้ค่ะ สัดส่วนเนี่ยมันจะมีได้สองแบบ คือสัดส่วนตรงกับสัดส่วนผกผัน ทีนี้มันต่างกันยังไงนะคะ สัดส่วนตรงก็คือสัดส่วนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงปริมาณ A และ B ที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะ อย่างเช่น A เพิ่ม B เพิ่มด้วยนะคะ A เพิ่ม B ก็จะเพิ่มด้วยนะคะ หรือว่าถ้า A A ลด B ก็จะลดด้วย นี่คือเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้สัดส่วนแบบผกผันเป็นยังไงนะคะ สัดส่วนแบบผกผันนะคะ ก็คือจะเป็นนี่เปลี่ยนแปลงปริมาณของ x y ที่เป็นไปในแนวทางกลับกันนะคะ จะเรียกว่าสัดส่วนผกผัน เช่นอะไรนะคะ ก็คือถ้า x เพิ่ม y จะลด หรือว่าถ้า x ลดลงเรื่อยๆนะคะ y จะมีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าสัดส่วนผกผันนะคะอ่ะแล้วก็จะมีสองสัดส่วนนะ ทีนี้ค่ะ เอ่อ เรามาดูในเบื้องต้นก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ เขาบอกว่าจงหาค่า a นะคะ ในสัดส่วน a ส่วนยี่สิบสี่นะคะ เท่ากับสองส่วนสามนะ เราเขาให้หาค่า a ให้หาค่า a นะคะ อ่ะ วิธีการนะคะ ก็คือ อ่านักเรียนเราดูอย่างนี้เลย a ส่วนยี่สิบสี่เท่ากับสองส่วนสามใช่ไหมเราต้องหาต้องการหาค่า a ยี่สิบสี่มันหารอยู่เราก็เอาไปคูณใช่ไหมที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะได้เป็น a เท่ากับสองส่วนสามเหมือนเดิมค่ะแล้วคูณด้วยยี่สิบสี่อ่าเอาปากกาแดงตัดสาม หนึ่ง สาม แปด สาม ยี่สิบสี่นะคะก็จะได้ a มาสอง แปด สิบหกนะคะอันนี้ครูว่าก็จะดูง่ายกว่านิดนึงเนาะต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะอ่ะจงหาค่า b จากสัดส่วนสองส่วนสามนะคะเท่ากับห้าส่วนด้วย b ทีนี้ค่ะข้อนี้ b อ่ะมันอยู่ข้างล่างอ่า b อยู่ข้างล่างเราต้องย้ายขึ้นมาข้างบนให้ได้ก่อนนะคะ b มันหารอยู่ก็ย้ายไปเอ่ออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคูณนะคะก็เป็นสองส่วนสาม b เท่ากับห้าใช่ไหมพอเป็นอย่างนี้เสร็จค่ะเราย้ายไปทีเดียวเลยคือเราย้ายสองส่วนสามไปก็จะเป็นห้านะคะจากคูณด้วยสองส่วนสามพอเอ่อไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะมันจะเป็นการคูณด้วยเศษสามส่วนสองนั่นเองนะคะเราก็คำนวณหาค่า b มานะห้า สามสิบห้าส่วนด้วยสองหรือเป็น เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้แบบฝึกหัด สองจุดสอง กอไก่นะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะเราจะมาฝึกการนี่ค่ะหาค่าตัวแปรนะคะในสัดส่วนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้นะอันนี้คือทำลงในสมุดครูลอกโจทย์มาเรียบร้อยละมีหกข้อนะคะให้เรียนแบ่งครึ่งอ่าสามารถแบ่งครึ่งหน้ากระดาษได้นะเอามาดูข้อที่หนึ่งโจทย์เป็นอย่างนี้ x ส่วนยี่สิบเท่ากับสี่ส่วนห้านะคะเราต้องการแต่ค่า x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็นะคะเอายี่สิบมันหารอยู่ก็เอาไปคูณนะคะก็จะได้เป็น x เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าเนี่ยอ่ะคูณกับยี่สิบเอาปากกาแดงมาตัดห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ค่า x เป็นสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกจบเรียบร้อยนะคะอ่ะตอบนะคะก็คือ x เท่ากับสิบหกอ่ะตีเส้นใต้นะคะในข้อสองนะคะลักษณะจะคล้ายๆข้อหนึ่งนะให้นักเรียนทำเองนะคะอ่ะเราไปดูที่ข้อสามกันข้อสามนะคะก็คือสามส่วนเก้านะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน b นะคะอ่ะเหมือนเดิมค่ะ b อ่ะมันหารอยู่อะค่ะเราต้องเอาให้มัน b อ่ะมันไปอยู่ข้างบนก่อนนะคะก็คือก็จะเป็นเศษสามส่วนเก้าเนาะคูณด้วย b เท่ากับหนึ่งฝั่งขวาเหลือหนึ่งถูกไหมจากนั้นค่ะเราย้ายเศษสามส่วนเก้าเลยนะคะก็จะได้เป็น b นะคะเท่ากับหนึ่งคูณจากสามส่วนเก้านะคะจะกลายเป็นเก้าส่วนสาม อ่ะ ตัดเลขกันนะคะ เราก็จะได้ b มานะคะ ได้ b เท่ากับ สาม มานะคะ ก็สรุปตอบเนาะ b เท่ากับ สาม นะคะ ในข้อที่สี่นะคะ ก็ให้นักเรียนทำเองนะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ เช่นเดียวกันเลยเนาะ m เนี่ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ใช่ไหม m อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็เอา m ไปอยู่ข้างบนก่อนเนาะ ก็จะเป็น ห้า เท่ากับ สามสิบห้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ คูณด้วย m อ่ะ จากนั้นนะคะ ทีเดียวเลย เอา สามสิบห้า ส่วน สี่สิบเก้า นะคะ ไปฝั่งโน้นเนาะ ก็จะได้เป็น ห้า คูณ สี่สิบเก้า ส่วน สามสิบห้า มันจะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษกันนะคะ ปากกาแดงตัด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้ค่า m เป็น เจ็ด นะคะ อ่ะ สรุปตอบไปตอบ m เท่ากับ เจ็ด อืม อันนี้นะคะ ก็คือวันนี้ก็แค่นี้แหละให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัด สองจุดสอง กอไก่ให้เสร็จนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ